สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ i Watch IT Biz Variety มีสาระแนวที่จะทำให้คุณเต็มอิ่มกับสาระตลอดเกือบ 30 นาทีนับจากนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศกรุงเทพเมืองฟ้าอมร คุณผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห ความที่ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดเลยนะฮะ นั่นก็อะไรฮะ สัญญาณมือถือ โอ้โห นี่เข้ามาอีกที โอ้โห นี่เข้ามาอีกที โอ้โห นี่อีก นั่นอีก แหมผมไม่ใช่หงเฟยหงนะครับที่จะมาคอยหลบกระสุนไม่ใช่นะครับ แต่นั่นคือสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่เหมือนผมนะครับ วันนี้สิ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปฟังรายละเอียดนั่นคือมุมมองของอุตสาหกรรมโทรคมนาคม โดยเฉพาะมุมมองของโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการความถี่การใช้มือถือทั้ง 2G 3G 4G รวมถึง Data หรือว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แนวโน้มของทิศทางอุตสาหกรรมจะเป็นอย่างไร ผู้บริหาร DTAC รอผมอยู่ข้างในแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับ ลองสังเกตเพื่อนๆรอบข้างคุณดูนะครับว่าเมื่อเดินมาสัก 10 คน มีอยู่แค่ 1-2 คนเท่านั้นเองนะครับที่ไม่มี Facebook โอ้โหนี่ยิ่ง LINE ด้วยแล้วเนี่ยแอปยอดนิยมยอดฮิตในตอนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าลุงลุงป้าป้าพี่ๆน้องๆในครอบครัวมักจะมีหมดแล้วใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนนะครับว่าส่วนหนึ่งที่แอปพลิเคชันพวกนี้เติบโตได้ หนึ่งในนั้นก็คือปัจจัยสำคัญนั่นคือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่า Data ผ่านโครงข่ายมือถือด้วยนะครับสำหรับเมืองไทยต้องไปคุยกันหน่อยนะครับว่าสิ่งที่น่าห่วงในตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วคนไทยเนี่ยมักจะใช้งานคุ้มค่าจริง ๆ แล้วหรือยังนะครับ ไปอยู่กับนี่ครับผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสท่านนี้เป็นฝ่ายการตลาดของบริษัท Total Access Communication หรือ DTAC ซึ่งคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ Marketer ธรรมดาเป็นเทคโนโลยี Marketer ด้วยนะครับ คุณปกรณ์ พรรณเชษฐ์อยู่กับผมแล้วครับนี่ฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาผมไม่น่าเรียกอาวุโสเลยฮะเพราะดูเหมือนว่าคุณปกรณ์เนี่ยอยู่กับเทคโนโลยีมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยใช่ไหมหรือตั้งแต่เด็กไหมฮะ
ฮะ ก็ ครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
เด็กเลยนะครับเนี่ยวันนี้เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วหรือยังครับ
นะ ก็ต้องเข้าแล้วครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วก็ต้องเข้าแล้ว
โอ้ <laughs> ในฐานะที่ดูแลในด้านการตลาดของ DTAC ตอนนี้โปรโมชั่นที่ออกมาล่าสุดผมเห็นเนี่ยใครๆก็โอ้โหตาค้างกันเลย
<laughs> ครับ ครับ
เรื่องของ Line Cookie Run ใช่ไหมครับ
ครับผมฮะ
ตอนนี้เป็นไงฮะหลังจากเปิดตัวออกมา
ก็ตอนที่เราเปิดตัวออกมานะครับเราก็คิดว่า LINE เวลาทำ Cookie Run เนี่ยมันน่าจะต้องแรง
ครับ
นะเพราะว่าเวลา LINE ทำอะไรเนี่ยเขาน่าจะมีอะไรที่ลูกค้าชื่นชอบเยอะนะครับแล้วก็พอทำ Cookie Run ออกมาเนี่ยเราก็ถือว่าก็เหนือความคาดหมายครับเราคิดว่าจะมีลูกค้าเล่นสัก 4-5 ล้านคนนะครับปรากฏตอนนี้ลูกค้าทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เท่าที่ตัวเลขจาก LINE เนี่ยมัน15 ล้านน่าจะได้แล้ว
15 ล้าน
15 ล้านคนนะครับ
เดิมนั้นคุณปกรณ์เคยบอกว่า22 ล้านนั่นคือคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับของทางประเทศ
โอ้โห
นะฮะ ต่อก็เยอะครับเยอะมากเยอะมากนะฮะเราคิดว่าการที่เราทำงานกับ LINE Cookie Run เนี่ยก็ทำให้เรา ได้แสดงประสิทธิภาพใหม่ๆนะฮะทำให้ลูกค้าของ
ครับ
DTAC เนี่ยได้ enjoy นะครับ enjoy เยอะเลยเช่นธรรมดาลูกค้าคนอื่นใช่ไหมเล่น คุ้กกี้รัน ก็จะได้ คะแนนแค่ 10,000 คะแนน
อะฮะ
นะฮะหรือว่าถ้าเกิดจะได้หัวใจก็ได้ 5 หัวใจนะครับของ
หัวใจ 5หัวใจ
DTAC ถ้าเป็นลูกค้า DTAC Happy เนี่ยสมัคร คุ้กกี้รัน นะฮะได้ 60,000 นะฮะได้มากกว่าหลายเท่านะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ผมว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก
อืม ก็ถือว่าเป็นรายเดียวนะฮะคุณผู้ชมอาจจะลองดูแคมเปญของ DTAC เนี่ยถือว่าเป็นค่ายเดียวที่ลงมาเล่นในเรื่องของแอปพลิเคชัน LINE หลายๆคนเนี่ยโอ้โหนี่คนข้างๆผมเนี่ยแม้กระทั่งช่างภาพผมเนี่ย
นะ
ติด LINE จนแบบโอ้โหงอมแงมแล้วผมเรียกทีเนี่ยถ่ายอยู่บางทีหัวใจหล่นร่วงลงมาเนี่ยนั่งสัมภาษณ์กันอยู่นะบางทีหัวใจมาส่งมาไหมครับ
<laughs> ส่งมาครับ <laughs>
ส่งมาเชิญเล่นเลยใช่ไหมฮะโอ้โหนี่พอคุณปกรณ์แล้วมาฮะเนี่ย
ก็ผมเป็นส่วนหนึ่งครับผมว่าโชคดีที่ได้
<laughs> นะครับ นะครับ
partner อย่าง LINE ด้วยครับ
คราวนี้เนี่ยถ้ามองไปในเรื่องของการใช้งาน
ทำให้มันประสบความสำเร็จอย่างดี
ลูกค้าเติมเงินก็มีใช่ไหมฮะลูกค้ารายเดือนในตอนนี้ยอดหรือว่าปริมาณการใช้ระหว่างรายเดือนกับเติมเงินสัดส่วนของลูกค้าของ
ครับ
DTAC ตอนนี้เป็นยังไง
ครับ <coughs> ในแง่สัดส่วนลูกค้าเนี่ยนะครับเรามีลูกค้าประมาณ28 ล้านคน
ครับ
นะครับก็เป็นลูกค้าของเติมเงินเนี่ยประมาณ24 กว่าล้าน นะฮะลูกค้าเป็นรายเดือนประมาณ3 ล้านกว่าคนนะฮะ
ครับ
รวมกันก็ประมาณ28นะครับ ถามว่า อัตราส่วนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากของสำหรับลูกค้ารายเดือนนะฮะเรานึกสภาพว่าในอดีตตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ยจะเป็นลูกค้าเติมเงินลูกค้ารายเดือนเป็นส่วนใหญ่นะฮะลูกค้ารายเดือนก็เจริญเติบโตมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะพอเราก้าวเข้าสู่ตลาดที่เป็นตลาดแมสมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับก็จะเป็นลูกค้าเติมเงินแล้วนะฮะลูกค้าเติมเงินก็ต้องการความสะดวกสบายควบคุมค่าใช้จ่ายได้นะฮะสะดวกมากคืออยากใช้เมื่อไหร่ก็ใช้
อือฮึ
อยากหยุดใช้เมื่อไหร่ก็หยุด
ครับ
นะครับไม่ต้องรอบิลไม่ต้องรออะไรเงี้ยลูกค้าเติมเงินก็เลยเป็นลูกค้าที่เจริญเติบโตมากในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
เราก็มองว่าถึงยุคของสมาร์ทโฟนเนี่ยหรือยุคของ 3G เนี่ยมันจะเริ่มกลับเป็นลูกค้าเป็นรายเดือนแล้วนะฮะผมว่าเราพูดได้เต็มปากว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกในอุตสาหกรรมเมืองไทยที่บอกว่าหันมาให้ความสนใจกับลูกค้ารายเดือน สำหรับลูกค้าสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับประมาณเมื่อ3ปีที่แล้ว
อืม
นะฮะยกตัวอย่างง่ายเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยเรามีลูกค้า รายเดือนแค่ 1,800,000 คน
อือฮึ
นะครับตอนนี้เรามีลูกค้ารายเดือน3ล้านกว่าคน นะฮะ
3 ล้านกว่า
เราเพิ่มเกือบเท่าตัวในระยะเวลาแค่2ปี นะครับ
นั่นคือเรื่องของโครงข่ายเข้ามามีส่วนร่วมไหมต้องแบ่งไหมครับว่าภาคไหนเติบโตในเรื่องของอินเทอร์เน็ตมากสุดถ้าไม่รวมกรุงเทพอะครับ
ภาคตะวันออก นะภาคตะวันออกแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะเจริญเติบโตใกล้เคียงกันหมด
อืม
นะครับแต่ว่าตะวันออกเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกรุงเทพมากเพราะมีทั้งชลบุรีทั้งระยองที่เป็นเมืองอุตสาหกรรม
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราก็เห็นว่า ลูกค้าเนี่ยหันมาใช้ระบบ รายเดือนมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
ตัว 3G นะครับตัวสมาร์ทโฟนนะฮะอยากเปลี่ยนเครื่องซื้อเครื่องกับแบบระบบรายเดือนเนี่ยก็จะมีส่วนลดค่าเครื่อง
ฮะ
นะฮะมีแพ็กเกจที่ค่อนข้างเหมาะสมคุ้มค่า นะครับ599 บาทมีจำนวนนาทีเยอะแยะไปหมดเลยแถมมีจำนวน Data อีกเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกค้าเยอะมากเลยที่จะเปลี่ยนจากลูกค้าที่แบบระบบเติมเงินไปเป็นระบบรายเดือน
ครับ รายเดือนใช่ไหมครับ
นะฮะครับ
แล้วคราวนี้หากมองในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของ Data มือถือแล้วครับสัญญาณที่ครอบคลุมก็จริงนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
SMS ล่ะฮะตอนนี้ DTAC ก็ยังมีโปรโมชั่นอย่างที่ผมเห็นอยู่กับพวก
ฮะ
MMS หรือว่า
ครับ
SMS พวกนี้แต่ก่อนเคยมีบนระบบออนไลน์ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าไปเล่นใช้งานแบบออนไลน์นะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะส่ง SMS ผ่านออนไลน์ครับ
มีให้ SMS ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้นี่คือ SMS การใช้งานเป็นไงตั้งแต่มีพวกนี้เข้ามา
ก็น้อยมากฮะน้อยมากน้อยลงไปเยอะนะครับเพราะว่าแต่เป็นโชคดีของประเทศไทยผมว่า
ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพารายได้จาก SMS น้อยมาก
อ่าฮะ
นะครับในขณะที่ประเทศอย่างยุโรปหรือว่าประเทศในเอเชียบางประเทศเช่นฟิลิปปินส์นะฮะหรือสิงคโปร์เนี่ยนะเขามีรายได้ที่มาจาก SMS เยอะนะเพราะฉะนั้นก็จะมีผลกระทบเยอะ
อืม
ขณะที่เมืองไทยเนี่ยโอเปอเรเตอร์ทั้ง3รายเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่อง SMS
ครับ
นะครับพยายามเน้นแหละแต่ว่า SMS เมืองไทยเนี่ยไม่ได้มีการเจริญเติบโตมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมารายได้ SMS เนี่ยมันแค่ประมาณ 4-5% ของรายได้ทั้งหมดนะแม้จะหายไปเนี่ยนะครับแต่รายได้ที่มันเจริญเติบโตขึ้นจากการใช้ Data ผ่าน Line มั่งผ่าน WhatsApp มั่งผ่าน Communication Tool อื่นเยอะแยะเนี่ยนะครับทำให้รายได้มันเจริญเติบโตขึ้นเยอะมาก
ครับ อืมอย่างนี้คราวนี้ถ้าเราดูเหมือนว่าสงคราม War Price ปี 2014 ที่คุณปกรณ์เคยบอกว่าตอนนู้นสมัยนู้นนานแล้ว
ครับ ฮะ
ว่าปีนี้จะเป็นอย่างนั้นเหมือนว่าแทงหวยถูกเลยใช่ไหมฮะว่าจริงๆแล้วมีการเล่นในเรื่องของราคาเยอะมาก
ก็ เยอะครับผมว่าเราก็ถามว่าแทงหวยถูกไหมก็ค่อนข้างถูก
อื
นะฮะแต่ในอีกขณะนึงเนี่ยเราตอนแรกเราคิดว่าการแข่งขันทางด้านราคาเนี่ยมันจะเริ่มประมาณปลายปีที่แล้ว
ม ครับ
นะครับแล้วก็ จะคงปีนี้ทั้งปีมีแน่ๆนะฮะแต่ปรากฏว่ามันเริ่มต้นแต่กลางปีที่แล้วนะฮะพอคงจำกันได้ว่าเราทั้งประเทศไทยเนี่ยมีการเริ่ม
อืม ครับ
launch 3G อย่างจริงจังเมื่อประมาณเดือนมิถุนาปีที่แล้วนะฮะทุกคนก็เริ่ม
ครับอืม
launch อย่างจริงจังนะฮะแล้วไตรมาสที่3เป็นไตรมาสที่มีการแข่งขันกันรุนแรงที่สุด
อือฮึ
นะฮะก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมเคยเจอมันแข่งกันรุนแรงจริงนะครับอีกทีนึงคือตอนเมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วตอนแข่งกันเรื่องตลาด prepaid ใหม่ๆตลาดเติมเงินใหม่ๆนะฮะ
ครับ อืม
ก็แข่งขันกันรุนแรงครับแล้วปีนี้ก็เป็นปีต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าผมว่า โอเปอเรเตอร์ทุกเจ้าเนี่ยเขาอยากทำเรื่อง 3G นะครับทุกคนลง 3G นะฮะทุกคนเริ่มอยากให้ลูกค้าเปลี่ยนจากเครื่องมือถือธรรมดามาเป็นสมาร์ทโฟน
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนก็มีความตั้งใจว่าอยากให้ลูกค้าใช้อินเทอร์เน็ต นะครับเพราะฉะนั้นการที่มี 3G มีเครือข่ายที่ดีเข้ามามีมือถือที่ราคาเหมาะสมนะฮะแล้วก็มีการใช้งานสำหรับ 3G ที่มากขึ้น Data ที่มากขึ้นเนี่ยทำให้ทุกคนมีแรงจูงใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเอาลูกค้ามาทำให้ 3G เยอะสุดเนี่ยครับเราก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ นะเพราะว่าผมว่าทุกคนเนี่ยมองตรงกันเลยว่าอยากได้ลูกค้ามาเล่น 3G นะครับทั้งเรากับทั้งคู่แข่งสองคนมองเหมือนกันเดี้ย
แล้วอนาคตนะฮะ 4G ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีการล้อนเรื่องโฆษณาไปบอกว่าในเขตกรุงเทพหรือบางที่เล็กๆอะไรเงี้ยเราเริ่มทำตัวอย่างออกมาแล้ว 4G ของ DTAC เนี่ย เราจะเป็นไงเป็นหนึ่งได้ไหม
ผมว่า 4G ที่จะทำในอนาคตอันใกล้นี่นะครับเราคงจะเปิดตัว
ครับ
4G เนี่ยภายในไตรมาส 2นะฮะแต่ว่าผมว่า 4G ที่ทำกันในปัจจุบันนี้ก็เป็น 4G ที่ทำขึ้นมาเพื่อจะรองรับกลุ่มคนไม่ได้เยอะมาก
คืออยู่บนโครงข่าย
นะฮะบนโครงข่ายเดิมนะครับแต่ว่าผมว่าข้อดีของ
นี้
DTAC เนี่ยคือว่าเรามี Trinet
ครับ
นะฮะ Trinet เนี่ยเป็นเทคโนโลยีมันเป็นการรวมตัวของเทคโนโลยีที่มันมี 3 โครงข่าย
เหมือน3ถนนว่างั้นเถอะ
ใช่ฮะในอดีตเนี่ยเรามีเทคโนโลยี 2G กับ 3G
ครับ
นะฮะแต่เรามีความถี่ 3 อันนะฮะมีความถี่ 1,800 850 แล้วก็ 2,001 นะครับด้วยความถี่ 3 อันเนี่ยนะเราสามารถทำเทคโนโลยี 3 อันได้แล้วตอนนี้นะฮะแต่ก่อนจะเป็น 2G 3G ตอนนี้ในอนาคตก็จะเป็น 2G 3G 4G นะฮะวิ่งอยู่บน 3 ความถี่นะฮะเพราะฉะนั้นภาพของ Trinet เนี่ยมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเราก็มองแต่ตอนที่เรา launch Trinet ว่าเราไม่อยากจะ launch แค่ 3G เราไม่อยากจะ launch แค่ 4G เพราะว่า Trinet เนี่ยมันคือการรวบรวมเทคโนโลยีทุกอย่างเข้ามาอยู่ด้วยกัน นะครับแล้ววิธีการวางแผนการออกแบบเครือข่ายของเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะทำให้พอเราจะ launch 3G เนี่ยก็มันก็สามารถรวบรวมสามารถไปผูกกับ 2G กับ 3G เก่าได้ง่าย
ครับ
นะครับ
อย่างนี้เมื่อเทคโนโลยีโอ้โหจะก้าวเข้าไปอยู่ภายในปีหน้า 4G อาจจะเริ่มได้เห็นแล้วเดี๋ยวมีการประมูล
ครับ
โครงข่ายขึ้นความถี่ใหม่อีกนะครับมองว่าเรื่องของราคาคุณผู้ชมก็คงจะสงสัยเหมือนผมนะฮะว่าอีกสัก2ปีข้างหน้าหรืออาจจะไม่ถึง2ปีเราจะมีโอกาสไหมครับคุณปกรณ์ที่จะได้เห็นราคาในการโทรศัพท์มือถือสัญญาณเนี่ย
ฮะ
2G 3G 4G เนี่ยในราคาที่ถูกลงและคุณภาพที่ดีขึ้นแบบ
ครับ
HD Voice
ครับ
คุณภาพแบบ HD เลยจริงๆฮะ
นะฮะผมว่าปัจจุบันนี้นี่นะครับราคาโทรศัพท์เมืองไทยเนี่ยถูกมาก
ครับ
นะฮะแต่ถามว่ามีอนาคตที่จะถูกกว่านี้ไหมมี ผมว่าอนาคตที่ถูกกว่านี้เนี่ยก็ต่อเมื่อถ้าลูกค้าหันมาใช้ Data มากขึ้น
ครับ
นะครับ การใช้เสียงในการสื่อสารอาจจะน้อยลงนะฮะการโทรศัพท์อาจจะน้อยลงโอเปอเรเตอร์ทั้ง3เจ้าอาจจะเริ่มมองเห็นว่า ราคาค่าโทรเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดแพงแล้ว นะฮะเพราะคนมาใช้ Data มากขึ้นนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า เราจะเหมือนกันเลยผมว่าโอเปอเรเตอร์ทุกเจ้าเนี่ย
ครับ
มีการลงทุนเยอะนะฮะลงทุนเยอะแล้วถ้าเกิดว่ามันว่างนะฮะความถี่มันว่างการใช้งานในแง่เสียงมันว่างเนี่ยเราสามารถเอามาให้ลูกค้าใช้งานได้มากขึ้น
อ๋อคือ
นะฮะ
bandwidth ตัวนี้เราสามารถจะขยับออกมาได้ใช่ไหมครับ
ขยับออกมาได้เพราะฉะนั้นก็ทำให้สามารถให้บริการได้ในราคาที่ถูกลง
แต่เดี๋ยวนี้อย่างแอป LINE เนี่ยล่าสุดที่เขาเปิดตัว
ครับ
voice call สามารถที่จะโทรกันได้อย่างเงี้ยฮะ DTAC มองยังไงฮะ
ครับ ฮะฮะ ฮะเราก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งทำให้กระตุ้นการใช้งานเรื่อง Data นะครับ
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นอนาคตที่ทุกคนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ว่าผมว่าคนไทยก็ยัง มีการใช้งานแบบโทรง่ายๆเนี่ย
ครับอันนี้ง่ายกว่าอยู่แล้วแหละฮะ
นะฮะ การโทรง่ายๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบ เรื่องของคนไทยอ่ะนะต้องการความสะดวกสบายนะอีกอย่างหนึ่งคือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่าโทรถูกมาก
ครับ
นะครับเวลาไลน์ทำนี้กับประเทศอื่นเนี่ยที่ค่าโทรเขาแพงมากๆเนี่ยนะโอเปอเรเตอร์จะมีผลกระทบนะขณะที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับผลกระทบน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยมีค่าโทรที่เกือบจะถูกสุดในโลก เทียบในโลกนะครับค่าโทรต่อนาทีนะฮะจะมี
ต่อทีตกที่เท่าไหร่ฮะ
นาทีนี้ครับเมืองไทยเนี่ยแพ็กเกจมีเยอะมากเลย
อืม
มีแม้กระทั่งแบบว่าตกแบบ unlimited ก็มีไม่จำกัด กี่โมงถึงกี่โมงไม่จำกัด on net เนี่ยเสียวันละ10
อืม
บาทโทรหาได้ไม่จำกัดนะเพราะฉะนั้นต่อนาทีเนี่ยมันตกเป็นแค่เศษสตางค์แค่นั้นเอง
อืมเศษสตางค์นะ
นะ นะมันนั่นเป็นแค่สตางค์เพราะฉะนั้นเทียบแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปหาวิธีการอื่นๆมาทดแทนนะเพราะว่ามันถูกอยู่แล้ว
ครับ อืมแล้วในเรื่องของ
นะครับ
Roaming ล่ะครับตอนนี้โอเคแหละกสทช.ก็ออกมาโอ้โฮเตือนลูกค้าทุกรายเลยนะครับว่าตอนนี้ถ้าจะออกไปถ้าคุณไม่อยากจะใช้อินเทอร์เน็ตไม่อยากจะใช้อะไร
ครับ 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 ครับ
การโทรออกคุณก็ต้องรีบปิดทันทีเลย
ครับ
เรามีโปรโมชันที่ดูเหมือนว่า Roaming ทำให้คนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ประหยัดกว่าการที่จะไปซื้อซิม Prepaid เติมเงินที่ต่างประเทศแล้วโทรกลับมาที่เมืองไทยไหมครับ
อ่า นะครับ ในฐานะโอเปอเรเตอร์นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าการจะทำให้ราคาโรมมิ่งถูกกว่าราคาที่ไปซื้อซิมใหม่เนี่ยยากมาก
ครับ อืม
นะฮะเพราะว่าผมว่า ลูกค้าเวลาไปโรมมิ่งเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า 95% ของต้นทุนที่เกิดกับลูกค้าเนี่ยครับเป็นต้นทุนที่เกิดจากโอเปอเรเตอร์ที่ฝั่งประเทศต่างประเทศเนี่ยเขาชาร์จลงมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่ชาร์จลูกค้าคนอื่นถูกกว่าลูกค้าของเรา
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเราต้องชาร์จลูกค้าเราให้ถูกที่สุดนะครับเหมือนกันเลยสมมุติว่าเราเดินทางไปญี่ปุ่นนะฮะโอเปอเรเตอร์ที่ญี่ปุ่นก็บอกว่าเอ้ยเขาคุณเป็นลูกค้าจากต่างประเทศมานะผมสามารถชาร์จคุณได้เต็มที่เลยนะเขาก็ชาร์จเต็มที่เลยนะขณะที่การที่ลูกค้าไปซื้อซิมที่นู่นเนี่ยยังไงก็ซื้อซิมอยู่แล้วถือเป็นลูกค้าเขาเขาจะคิดราคาถูกนะเพราะฉะนั้นยากมากแต่ผมว่าการใช้โรมมิ่งต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ อืม
ข้อหลักๆคือว่าเราต้องรู้ว่าเราใช้อะไรบ้าง
ครับ
นะครับการใช้ในแง่โทรเนี่ยคงต้องใช้งานอยู่นะเพราะว่าเป็นเบอร์ของเรา
ครับ
นะฮะก็จะมีเรื่องการติดต่อธุรกิจสื่อสารอยู่บ้างนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะเราก็มีแพ็กเกจอยู่นะให้พอสมควรนะครับสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการโหลดวิดีโอเล่นหนักๆเนี้ยผมก็แนะนำว่าไปใช้
ครับ
Wi-Fi หรือไม่ก็ต้องไปซื้อซิมต่างประเทศมาใช้
ครับ อืมเอาละครับโอ้โฮนี่ก็คือที่แค่ช่วงแรกครึ่งแรกให้หายใจหายคอกันหน่อยดีกว่าครับคุณปกรณ์ครับช่วงนี้ต้องพาคุณผู้ชมพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข้อสงสัยของผู้บริโภคโดยเฉพาะใครที่เป็นลูกค้าของ
ครับ ครับผม
DTAC เขามีข้อสงสัยเยอะเลยนะครับที่จะมาถามในเรื่องของโบนัสก็ดีเพราะว่า DTAC ตอนนี้ก็ทำโบนัสเป็นเหมือนกับยิ่งวันเกิดก็จะมีโบนัสเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในช่วงหน้าครับ กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของ iWatch IT นะครับ วันนี้ผมยังอยู่กับคุณปกรณ์นะครับ เมื่อกี้ค้างกันไว้นิดนึงนะฮะว่าปัญหาข้อสงสัยที่บรรดาลูกค้าหรือผู้บริโภคตรงนี้ให้ความสนใจมากก็คือเรื่องของสิทธิที่เรายังขาดอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเป็นลูกค้าของ Operator นั้นๆ ซึ่ง DTAC วันนี้ฮะจะมาตอบคำถามของเรา ใครที่เป็นลูกค้าของ DTAC เนี่ยก็จะมีเรื่องของโบนัส
ครับผม
อย่างเช่นโทรในเครือข่ายเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมครับหลายคนก็สงสัยแล้วถามผมมานะฮะว่า
ใช่ฮะใช่ครับ
โบนัสตรงนี้เนี่ยไม่สามารถจะไปใช้เครือข่ายอื่นๆได้ในการโทรครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ ครับผมใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยเวลากดเบอร์เช็คโบนัสแต่ก่อนเคยกดเบอร์อะไรนะครับ
ครับ ดอกจัน101สี่เหลี่ยม
อ่าแต่ตอนนี้ทำไมถึงไม่โชว์โบนัส
นะฮะ ตอนนี้ยังไม่โชว์ว่าเรามีการปรับระบบนิดนึงนะครับแต่ว่าโบนัสทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ ครับ
นะฮะ ผมเข้าใจว่ามีตัวเลขที่เป็นดอกจัน101ดอกจันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะสามารถดูบนเว็บไซต์ได้ว่ารายละเอียดคืออะไรจะเช็คโบนัสได้ว่าโบนัสตัวเองมีเท่าไหร่
อ๋ออย่างเช่นดอกจัน101สี่เหลี่ยมเคยกดโทรออกปุ๊บก็จะมีคำว่าเช็ค balance ขึ้นมาขึ้นหน้าจอคุณมียอดเงินปัจจุบันอยู่ที่เท่านี้กี่วัน
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีโบนัสอีกเท่านี้แต่ตอนนี้นี่คืออาจจะยังไม่มีก่อนเพราะว่าจะช่วงปรับปรุงระบบนะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะเราปรับระบบนิดนึงครับ
คาดว่าประมาณสัก
ก็ประมาณสิงหาน่าจะจบทั้งหมด
เท่าไหร่ฮะ อ๋อจบทั้งหมด
นะครับก็น่าจะเห็นทั้งหมดว่าโบนัสเป็นอะไรยังไงอยู่
อืม
ใน message เดียวกัน
อืมอืม
นะซึ่งก็จะมีข้ออีกว่าเฮ้ยมันจะยาวเกินไปหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
แล้วก็เรื่องของปัญหาการโทรเข้าโทรออกสิเรื่องของการโทรออกสมมติถ้าเจอสายหลุดแบบนี้สมัยก่อนผมจำได้ว่า
อืม ครับ นะฮะ
DTAC เนี่ยเคยเป็นค่ายหนึ่งที่บอกว่าคุณยอมทุ่มคืนเงินให้เลย
ครับ
ถ้าครั้งนั้นสายหลุดระหว่างการโทรออกแล้วเดี๋ยวนี้เรายังจัดพวกนี้อยู่ไหมครับ
ครับ ครับ ฮะ ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าสายหลุดเนี่ยมันมีปริมาณน้อยมากๆนะครับที่เราผ่านมาเนี่ยการเช็คจากระบบเนี่ยก็ยังมีน้อยมากๆนะ
อืม ครับ
ไม่ถึง 0.01%
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางจุดนะที่เรายังมีปัญหาอยู่ซึ่งเราก็เร่งแก้ไขอยู่นะครับถ้าเกิดว่าจุดที่หลุดเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่หลุดประจำ
อืม
นะครับเช่นจุดนั้นอาจจะมีสัญญาณไม่ครอบคลุมหรือว่ามีสัญญาณขาด
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็เพิ่มเติมสัญญาณอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับ
แล้วในส่วนของตั้งแต่มี Trinet ออกมานะฮะมองว่าตอนนี้นะครับเครือข่าย
ครับ
2G ที่เหลืออยู่ตอนนี้มันกว้างขนาดไหนครับถนนเลนนี้ฮะ
ครับ ครับ เครือข่าย 2G ก็ยังมีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับเป็นหลักสิบล้านนะฮะซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ยังใช้ 2G อยู่นะเพราะมีเครื่อง
ครับ
2G นะครับถามว่าแต่ว่าความถี่ที่ 2G ที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าเดิมแล้วนะฮะปริมาณ Data ที่เคยใช้เยอะมากๆเนี่ยก็ลดน้อยลงไปนิดหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ย้ายจาก 2G มาเป็น 3G เนี่ยก็ใช้งานเยอะขึ้น
อืม
นะฮะขณะที่ 2G เนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนเยอะ นะครับ
อย่างนี้ถ้า เราให้มอง แยกย่อยออกไปนะคุณปกรณ์ลองมองว่าเจ้าตัว 2G เนี่ย โอเคล่ะถ้าอีกหน่อยปริมาณการใช้งานยังเยอะอยู่แล้วถ้าอินเทอร์เน็ต
ครับ
Data มันใช้งานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 2G จะมีโอกาสที่จะแบบแคบลงไหมเราสามารถจะทำถนนหรือ
ครับ
bandwidth ของมันให้แคบลงได้ไหมฮะ
อืม ผมว่าความถี่ 2G นะครับเป็นความถี่ที่เป็นของการสื่อสารนะที่เราได้รับสัมปทานจากการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันถูกออกแบบมาสำหรับเทคโนโลยี 2G เป็นหลักตอนนี้นะครับ
อืม
ก็เราคงไม่ไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย เรามองว่า 3G กับ 4G เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเหลือกันมากกว่านะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเราจะออก 4G ในเร็วๆนี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงข่ายที่เป็น Trinet เนี่ย 4G ก็จะวิ่งอยู่บนความถี่ที่เราใช้ 3G อยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสมมติผมยกตัวอย่าง นะครับลูกค้าคนหนึ่งเคยใช้ 3G อยู่นะฮะใช้เวลาดาวน์โหลดวิดีโอคลิปอันเนี้ย1 นาทีนะครับดาวน์โหลดลงมาประมาณ10กว่าเมก1นาทีปึ๊บดาวน์โหลดลงมา10นาทีพอเปลี่ยนมาใช้
อะฮะ ครับ
4G ปุ๊บเนี่ยนะฮะแทนที่เขาจะดาวน์โหลด1นาทีเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ15วินาทีหรือครึ่งนาทีนะเพราะฉะนั้น ระยะเวลาที่เขาเคยใช้1นาทีจะเหลือแค่ครึ่งนาทีหรือ15วินาทีนะเวลาที่เหลือคนอื่นก็สามารถมาใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นแม้ปริมาณการใช้งานที่เพิ่มขึ้นของ
อืม
Data ของลูกค้า 3G นะครับก็จะถูกแบ่งเบาภาระไปโดย 4G
อ
นะฮะเพืราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเทคนิคหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราไม่ได้เป็นห่วงเลยเราบอกว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่ในการรองรับการเจริญเติบโตของการใช้งานอยู่เสมอ
ม ครับ อืม
นะฮะก็จะเป็นการบริหารความถี่ให้เก่งขึ้นนะครับการบริหาร cell site ให้เก่งขึ้นการเพิ่มความสามารถของเครือข่ายแต่ละจุดให้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ส่วนคำถามนี้จากผู้ชมทางบ้านก็ถามต่อมาต่อเลยนะครับว่า
ครับผม
DTAC เนี่ยทำอะไรกับลูกค้าเรื่องวันแลกเงินเงินแลกวันอย่างเงี้ยฮะจริงๆแล้วข้อกำหนดของกสทชเขาบอกว่าที่ว่าให้ คนที่เติมเงิน
ครับ
นะครับเติมมีอายุยาวไปได้ตลอดเลยใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนกับลูกค้าบางคนก็ยังบอกว่าทำไมท่านยังไม่สามารถที่จะถือตัวนี้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
DTAC ก็บอกให้ท่านเติมเงินนะไปเติมเงินนะอย่างนี้เราแก้ยังไงฮะ
อือฮึ ครับ ก็ ทุกครั้งที่เติมเงินของ DTAC ก็จะได้30วันนะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเติมเงินแล้วไม่ได้วันเนี่ยแปลว่าไปเติมผิดที่แล้วนะเติมผิดที่หมายความว่าไปเติมกับเจ้าที่ไม่ได้รับใบอนุญาต
อ๋อ อืม
นะฮะจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเช่นสมมติว่า DTAC เนี่ยมีบริการอันหนึ่งเขาเรียกว่ามีการโอนเงินกับโอนวัน
ครับ
ใช่ไหมฮะสมมติว่าผมเป็นเพื่อนกัน
อะฮะ
ปุ๊บเอ้ยไม่มีเงินผมโอนเงินให้ผมโอนวันให้ด้วย นะฮะทีนี้พอสมมุติว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปกวาดซิมมานะฮะซิมนี้เงินเหลืออยู่10บาทซิมนี้20บาทกวาดเงินมาเก็บไว้ที่กระเป๋าเขาคนเดียว
อืม ครับ
นะครับก็คนนี้ก็จะเริ่มเอาเงินก้อนนี้ไปขายนะพอเงินก้อนนี้ไปขายเนี่ยเป็นเงินที่มันไม่ได้ถูกผ่านระบบ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเติมเงินด้วยวิธีนี้เนี่ยยังไงก็จะไม่ได้วัน
อืม
นะฮะต้องไปเติมผ่านจะเป็น 7-Eleven หรือจะเป็นตามร้านที่เราแนะนำก็ตามนะถ้าเกิดพวกนั้นเนี่ยจะได้วันตามปกติเลย
ได้หมดเลยครับพวกเซเว่นอืม
ได้หมดเลยครับไม่มีปัญหาแน่ๆครับอันนี้เรื่องการเติมเงินเนี่ยเราทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายมาตั้งแต่วันแรกที่กสทช.ประกาศเลย
อืม
นะครับคือเติมเงินต่ำสุดคือ10บาทได้รับ30วันอันนี้ทุกคนได้เหมือนกันหมด
ครับ อืมครับอะสุดท้ายก็คงต้องให้คุณปกรณ์นักเทคโนโลยีที่อยู่ในด้านการตลาดมานานแล้วนะครับของ DTAC นี่ใครๆก็คงรู้จักดีคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
นะครับ ครับ
อยากเห็นอะไร ในฐานะที่เราเป็นนักเทคโนโลยีเป็น marketer ของผู้ประกอบการ
ครับ อืม
โทรศัพท์มือถือในตอนนี้ว่าปีหน้าเนี่ยสงครามอะไรมันจะเกิดขึ้นอีก
ครับ ผมว่าสงครามราคามันน่าจะจบภายในปีนี้
ครับ
นะครับภายในสิ้นปีเนี่ยคงจะ ไม่มีใครเล่นอะไรรุนแรงอะไรคงแบบน่าจะเป็นยุคของผู้บริโภคณปีนี้ นะหลังจากนี้ก็คงจะเป็นราคาปกติแล้วนะครับปีหน้าที่ผมอยากเห็นเนี่ยเราอยากเห็นผมว่าโอเปอเรเตอร์แต่ละรายเนี่ยพัฒนาเรื่องการให้บริการ
อืม ครับ
นะครับ มานำเสนอสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะฮะเช่นทำยังไงให้อินเทอร์เน็ตใช้งานได้ดี
อืม
นะครับทำไงให้อินเทอร์เน็ตใช้งานได้ถูกนะครับทำยังไงให้ลูกค้าในเมืองไทยเนี่ยนะฮะได้สามารถมีอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็มีการคิดเงินที่แบบทันสมัยแล้วก็
อะฮะ
ทำให้เขาถูกต้องกับการใช้งานของเขา
อืม
เพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมามองว่าทำยังไงให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของคนไทย นะฮะคนไทยได้มีสิทธิ์ได้ใช้ได้มีสิทธิ์
ครับครับ
ได้ access ได้หาข้อมูลข่าวสารหาความรู้จากมัน
ฮะ
นะครับแล้วอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ อีกระดับหนึ่งได้แข่งขันกับคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ
ครับโอ้โหถือว่า Internet for All จริงๆนะฮะเป็นคอนเซปต์จริงๆเลยที่ DTAC พยายามพูดมาตลอดถามคุณปกรณ์กี่ครั้งก็บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
Internet for All อินเทอร์เน็ตสามารถที่จะเข้าถึงทุกคนทุกระดับอย่างเท่าเทียมจริงๆ
ครับผม
อ๋ออีกอย่างหนึ่งผมเห็นแล้วคำว่า feel good เนี่ยคุณผู้ชมครับตัว
ครับ
O เนี่ยเยอะจริงๆเลยนะฮะ
นะ
ไหนๆก็อยู่การตลาดผมขอถามหน่อยครับแก้วน้ำที่วางอยู่ข้างๆนี้นะครับ
ครับ
ทำไมมันถึงมีตัว O ตั้ง3ตัว
อ๋อมันความรู้สึกดีมากฮะ
เดี๋ยวอีกหน่อย ดีมากเลยฮะ
ยิ่งดีมากก็ยิ่งมีโอมากครับ
ผมว่ากลัวเด็กป.1 คงจะเห็นว่า ไหนลองเขียน goodbye สิปรากฏว่าเขียน
<laughs>
good มาแบบนี้เนี่ยแล้วเด็กจะทำยังไงดีฮะ
อ่า ก็อันนี้ได้รางวัลจาก DTAC ครับถ้าอย่างนั้น
โอเคอ้าวเอาละครับวันนี้โอ้โหถือว่าขอบคุณมากนะครับได้
<laughs> ครับผม
มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ในฐานะที่เป็น คนเก๋าที่อยู่ในแวดวงโทรคมนาคมและอยู่ในผู้ที่ทำงานขับเคลื่อนทางด้านอุตสาหกรรมโทรคมของ
ครับ
DTAC ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณปกรณ์มากนะครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือ i Watch IT ในรอบสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมยังสามารถพบกันกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆอย่างที่อาคารจามจุรีหรือว่า DTAC House นั่นเองนะครับวันนี้ผมพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ นี่เจ้าคุกกี้กล้าหาญทำให้ข้าติดคุกกี้รันเหรอเนี่ยนี่แหละนี่แหละ